วันเวลาของ Bitcoin กำลังจะหมดลงแล้ว ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่ Bitcoin จะต้องประสบชะตากรรมเดียวกับการพนันออนไลน์ จะมีคนเชื่อไหมครับ ถ้าผมบอกว่าคนที่พูดประโยคเมื่อกี้ในปี 2013 ตอนนี้กลายเป็นคนที่บริษัทของเขาถือ Bitcoin อยู่มากกว่า 628,900 เหรียญ คิดเป็น 3% ของจำนวน Bitcoin ทั้งหมดที่จะมีอยู่บนโลกใบนี้ ใช่แล้วครับ เจ้าของประโยคดังกล่าวคือ Michael Saylor เจ้าของบริษัท Strategy หรือชื่อเดิมก็คือ MicroStrategy นั่นเอง และแน่นอนครับว่า Saylor ไม่ใช่คนเดียวที่เมื่อก่อนเคยด่า Bitcoin แต่ทุกวันนี้เปลี่ยนใจกลับมาเชียร์ สวัสดีครับ Behind the Crypto Podcast EP 4 กับผมศิลภพวรมิตร วันนี้เราจะไปดูกันว่ามีคนดังคนไหนกันบ้าง ที่เปลี่ยนใจจากการเป็น Anti Bitcoin กลายมาเป็น Supporter หรือผู้สนับสนุนคริปโตคนสำคัญ และน่าสนใจครับ ปรากฏการณ์นี้เป็นมากกว่าแค่การเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นส่วนบุคคล แต่ยังทำหน้าที่เป็นมาตรวัดที่ทรงพลัง ชี้ให้เห็นถึงการเดินทางของ Bitcoin จากเทคโนโลยีที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกมองว่าเป็นเพียงความสนใจเฉพาะกลุ่ม ไปสู่การเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก วันนี้เราจะมาติดตามเส้นทางการเปลี่ยนแปลงของบุคคลระดับโลกทั้ง 6 คนกันครับ ที่แต่ละคนมีเรื่องราวที่มาที่ไปแตกต่างกัน ก่อนที่เราจะเจาะลึกเรื่องราวของแต่ละคนนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงเวลาที่พวกเขาเปลี่ยนแปลงนั้น Bitcoin เองก็กำลังเปลี่ยนผ่านจุดสำคัญหลายจุด และช่วงเวลานี้นี่เองครับที่ทำให้คนหลายคนเริ่มมองเห็นคุณค่าของสินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัด ไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ และไม่ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลใด ๆ แต่ละคนมีแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกัน บางคนเปลี่ยนเพราะเหตุผลทางเศรษฐกิจ บางคนเพราะเหตุผลทางการเมือง บางคนเพราะเทคโนโลยี และบางคนก็เพราะเห็นโอกาสทางธุรกิจ มาเริ่มที่ Michael Saylor กันก่อนครับ ในวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2013 Saylor เคยทวีตไว้ว่า "Bitcoin days are numbered. It seems like just a matter of time before it suffer the same fate as online gambling" หรือที่แปลว่าวันเวลาของ Bitcoin กำลังจะหมดลงแล้ว ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่จะต้องประสบชะตากรรมเดียวกับการพนันออนไลน์ ในขณะนั้นเนี่ย Bitcoin มีราคาเพียงเหรียญละประมาณ 700 ดอลลาร์ และยังอยู่ในยุคเริ่มต้นนะครับ คำพูดของ Saylor สะท้อนถึงมุมมองของสถาบันการเงินส่วนใหญ่ที่มองว่าสินทรัพย์นี้เป็นเพียงกระแสชั่วคราว แต่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ ในปี 2020 Saylor บอกว่าเขาได้เริ่มศึกษา Bitcoin อย่างจริงจัง เมื่อเขาตระหนักถึงปัญหาเงินเฟ้อที่รุนแรง เขามองว่าเงินสดที่บริษัทกำลังถือกำลังสูญเสียมูลค่าอยู่ทุกวัน ทำให้เขาต้องหาสินทรัพย์ที่สามารถรักษามูลค่าได้ เขาเปรียบเทียบ Bitcoin กับอสังหาริมทรัพย์ ทองคำ และสินทรัพย์อื่น ๆ แล้วสรุปว่า Bitcoin คือสุดยอดสินทรัพย์ของมวลมนุษยชาติ เขามองว่ามันเป็นเครือข่ายซอฟต์แวร์เพียงหนึ่งเดียวที่สามารถเก็บรักษาพลังทางการเงินไว้ได้ตลอดไป
Which one's the best crypto asset? Well, Bitcoin's the best crypto asset. Okay. What's the second best? There is no second best.
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2020 นะครับ MicroStrategy เริ่มเปลี่ยนเงินสดสำรองของบริษัทเป็น Bitcoin อย่างจริงจัง และกลายเป็นบริษัทมหาชนแห่งแรกที่นำกลยุทธ์นี้มาใช้เป็นนโยบายหลัก ที่น่าทึ่งคือบริษัทไม่ได้หยุดอยู่แค่การใช้เงินสดนะครับ แต่ยังใช้การออกพันธบัตรและหุ้นบุริมสิทธิเพื่อระดมทุนสำหรับการซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมด้วย ซึ่งเป็นการเดิมพันความสำเร็จของ Bitcoin ด้วยการใช้ leverage อย่างมีประสิทธิภาพ และภายในเดือนสิงหาคมปี 2025 นะครับ Strategy ถือครอง Bitcoin มากกว่า 28,900 เหรียญ คิดเป็นประมาณ 3%ของอุปทาน Bitcoin ทั้งหมดที่จะมีอยู่บนโลกใบนี้ กลยุทธ์นี้ได้เปลี่ยนโฉมของบริษัทและทำให้หุ้นของบริษัทกลายเป็นตัวแทนของ Bitcoin สำหรับนักลงทุนในตลาดหุ้น การเปลี่ยนแปลงของเซเลอร์ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับ เขาต้องเผชิญกับความไม่เชื่อมั่นจากนักลงทุน ความเสี่ยงจากความผันผวนของราคา Bitcoin และแรงกดดันจากสื่อมวลชน ที่น่าสนใจคือเซเลอร์ไม่ได้มองว่า Bitcoin เป็นสกุลเงินสำหรับใช้จ่ายทั่วไปครับ แต่เขามองเป็นทรัพย์สินแบบดิจิทัล หรือเป็นสินทรัพย์ที่สามารถรักษามูลค่าในระดับสถาบัน ที่เทียบเท่ากับอาคารหรือภาพวาดของปิกัสโซ แต่เหนือกว่าด้วยความเป็นอมตะและความสามารถในการเคลื่อนย้าย เขาสนับสนุนการใช้ stablecoin ที่ผูกกับดอลลาร์สหรัฐสำหรับการทำธุรกรรมนะครับ โดยมองว่าสิ่งเหล่านี้คือสกุลเงินดิจิทัลที่แท้จริง ซึ่งจะทำงานบนระบบที่ได้รับการรักษาความปลอดภัยโดยเครือข่าย Bitcoin เซเลอร์เองวาดภาพโลกที่การครอบงำของดอลลาร์สหรัฐจะขยายตัวผ่าน stablecoin ในขณะที่ Bitcoin จะทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์สำรองของโลก แต่หลายคนอาจจะถามว่าการสนับสนุน Bitcoin ของเซเลอร์มีลักษณะคล้ายกับการเผยแพร่ศาสนาหรือเปล่า คำตอบคือใช่ครับ เขาพูดถึง Bitcoin ว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนในตระกูลของคุณ และเปลี่ยนทิศทางการเมืองของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ความเชื่อของเขาคือ Bitcoin เป็นเครือข่ายที่ต้านทานความเปราะบาง ซึ่งจะแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่มีการยอมรับและทุกครั้งที่ถูกโจมตี อุดมการณ์ของเซเลอร์เมื่อรวมกับสถานะการลงทุนขนาดใหญ่ของบริษัทของเขานะครับทำให้การเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและมีความเสี่ยงสูงที่สุดในบรรดาบุคคลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ เขาได้ผูกชะตากรรมของบริษัทและตนเองไว้กับความสำเร็จของ Bitcoin อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงของเซเลอร์ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุน แต่เป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ทางการเงิน เขาไม่ได้แค่ซื้อ Bitcoin แต่ได้สร้างเครื่องมือทางการเงินรูปแบบใหม่ขึ้นมา ที่เปิดโอกาสให้นักลงทุนในตลาดดั้งเดิม สามารถเข้าถึง Bitcoin ได้แบบมีเลเวอเรจต่อมานะครับ เรามาดูเส้นทางของ Donald Trump ประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันกันบ้าง จากการปฏิเสธ Bitcoin และบอกว่ามันเป็นกลโกงที่คุกคามสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ สู่การยอมรับว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการระดมทุนทางการเมือง ในเดือนมิถุนายนปี 2021 นะครับ ตอนนั้น Bitcoin ทำการซื้อขายอยู่ที่ 28,000 ถึง 35,000 ดอลลาร์ ทรัมป์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox Business ว่า Bitcoin ดูเหมือนเป็นกลโกงของคนที่ต้องการลดทอนความสำคัญของดอลลาร์ เขาสนับสนุนให้มีการกำกับดูแลที่เข้มงวดนะครับ โดยเชื่อว่าสกุลเงินหลักของโลกควรจะเป็นดอลลาร์สหรัฐ แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ การเปลี่ยนแปลงของ Donald Trump ไม่ได้มาจากการศึกษาเทคโนโลยี แต่มาจากการทดลองตลาดเชิงพาณิชย์นะครับ โดยในเดือนธันวาคมปี 2022 เนี่ย เขาได้เปิดตัว Trump Digital Trading Card Collection NFT จำนวน 45,000 ชิ้นนะครับ เอามาขายที่ราคาชิ้นละ 99 ดอลลาร์ คอลเลคชันนี้ถูกขายหมดภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 วันนะครับ สร้างรายได้ให้เขาเกือบ 4.5 ล้านดอลลาร์ ที่น่าสนใจคือ 80% ของเงินที่ขายได้เนี่ยมาอยู่ในรูปแบบของคริปโตนะครับ ซึ่งทรัมป์เองเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นเมื่อเขากลับมาสู่วงการการเมืองในปี 2024 ครับ
And if Bitcoin is going to the moon, as we say, it's going to the moon.
เขาเริ่มหาเสียงด้วยคำมั่นสัญญาที่จะทำให้สหรัฐเนี่ยกลายเป็นเมืองหลวงคริปโตของโลก และเพียง 3 วันก่อนที่จะถึงวันเข้าพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ ทรัมป์ก็ได้เปิดตัวเหรียญ meme coin ของตัวเอง ในชื่อว่าทรัมป์ตามชื่อของเขาเลยนะครับ ซึ่งเคยมีมูลค่าทางการตลาดสูงสุดเกือบ 75,000 ล้านดอลลาร์ และหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนะครับ ตัวทรัมป์เองก็ได้ลงนามในกฎหมาย Genius Act เพื่อออกมากำกับดูแล Stablecoin ได้ลงนามจัดตั้ง Bitcoin Strategic Reserve แล้วก็จัดตั้งคณะทำงานคริปโต 2.0 เพื่อสร้างกรอบการกำกับดูแลที่ชัดเจนเกี่ยวกับคริปโตยิ่งขึ้นนะครับ ทางเดวิดเบลลี่เนี่ย CEO ของ BTC Inc. กล่าวว่า Donald Trump เป็นนักธุรกิจมาก่อนสิ่งอื่นใด และเขามองเห็นโอกาสที่ดี การเปลี่ยนแปลงของทรัมป์เนี่ยสอดคล้องกับความต้องการของเขาในการดึงดูดกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มั่งคั่ง มีแรงจูงใจและมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ คนต่อมานะครับ Larry Fink CEO ของ BlackRock บริษัทจัดการการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปี 2017 ตอนที่ Bitcoin ราคา 4,000 ถึง 6,500 ดอลลาร์นะครับ แลรี่วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า Bitcoin เป็นแค่เครื่องมือที่แสดงให้เราเห็นว่ามีความต้องการการฟอกเงินในโลกมากแค่ไหน และต่อมาก็เรียกมันว่าเป็นดัชนีชี้วัดการฟอกเงินนะครับ และในปี 2018 แลรี่ก็ได้ย้ำว่า Bitcoin ไม่ใช่การลงทุนที่แท้จริง แต่มุมมองของแลรี่นะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงปี 2020 นะครับ โดยเขายอมรับว่า Bitcoin ได้รับความสนใจจากคนรุ่นมิลเลนเนียลและอาจพัฒนาไปสู่สินทรัพย์ระดับโลกได้ และในปี 2021 นะครับเขาก็ยิ่งเริ่มอวย Bitcoin มากขึ้น โดยเรียก Bitcoin ว่าเป็นทองคำดิจิทัล ซึ่งเป็นการยอมรับศักยภาพในการเป็นสินทรัพย์ที่รักษามูลค่าและป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ และในที่สุดครับ iShares Bitcoin Trust ของ BlackRock ก็ได้เปิดตัวในเดือนมกราคมปี 2024 การเปิดตัวครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะครับ มันกลายเป็น ETF ที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ กองทุน IBIT ของ BlackRock นะครับ มีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการทะลุ 10,000 ล้านดอลลาร์ภายในระยะเวลาแค่ 7 สัปดาห์ และทะลุ 50,000 ล้านดอลลาร์ภายในระยะเวลาแค่ไม่ถึงปี
I believe Bitcoin is legitimate financial instrument. I look at it as digital gold, as I said before.
ข้อมูลของ BlackRock เองแสดงให้เห็นว่ากว่า 3 ใน 4 ของความต้องการในตัว IBIT นะครับ มาจากนักลงทุนที่ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาก่อน การสนับสนุนของแลรี่ในปัจจุบันขยายไปไกลกว่าแค่ Bitcoin นะครับ ตอนนี้เขากลายเป็นผู้สนับสนุนแนวคิด Tokenization ซึ่งเขาเชื่อว่าสิ่งนี้จะปฏิวัติการลงทุน ที่จะทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงสินทรัพย์ทุกประเภทได้อย่างเท่าเทียม และกล่าวเตือนด้วยว่า Bitcoin อาจเข้ามาท้าทายสถานะการเป็น Reserve Currency ของดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเกิดว่าสหรัฐยังไม่ควบคุมหนี้ คนต่อมานะครับมาร์ค คิวบันจากรายการ Shark Tank นะครับ มาร์คเนี่ยสร้างชื่อจากการเป็นผู้ก่อตั้ง Broadcast.com นะครับ แล้วก็ขายต่อให้ Yahoo ที่มูลค่า 5,700 ล้านดอลลาร์ และเขายังเป็นเจ้าของทีมบาสเกตบอล Dallas Mavericks ที่เคยเป็นแชมป์ NBA ในปี 2011 ด้วยนะครับ โดยในเดือนกันยายนปี 2019 เนี่ย ตอนที่ Bitcoin ราคาประมาณ 10,000 ดอลลาร์ มาร์คได้ปฏิเสธ Bitcoin แล้วก็กล่าวติดตลกด้วยว่าเขาขอเลือกกล้วยดีกว่า เพราะอย่างน้อยเนี่ยกล้วยมันก็กินได้ เขาให้เหตุผลว่า Bitcoin ขาดมูลค่าที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ซับซ้อนเกินไปสำหรับคน 99% ที่จะใช้งาน เขาเปรียบเทียบมันกับของสะสมอย่างการ์ดเบสบอลนะครับ โดยบอกว่ามันมีค่าเท่าที่ใครบางคนจะจ่ายให้
You might take 10% and put it in Bitcoin or Ethereum, but if you do that, you've got to pretend you've already lost your money.
แต่มุมมองของมาร์กเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่เขาเข้าใจถึงศักยภาพของ Smart Contract บน Ethereum เขาเรียกมันว่าเป็น Game Changer เลยนะครับ เพราะเขาตระหนักว่าโค้ดที่ทำงานได้ด้วยตัวเอง สามารถทำธุรกรรมได้โดยอัตโนมัติ มันสามารถสร้างโมเดลธุรกิจแบบ Decentralized แบบใหม่ๆได้ เขาก็เลยเริ่มลงทุนอย่างหนักในโครงการที่เกี่ยวข้องกับคริปโตนะครับ โดย 80%ของการลงทุนใหม่ๆของเขาเนี่ยอยู่ในแวดวงนี้ ไม่เหมือนกับ Saylor นะครับ โดยมาร์คไม่ได้มองว่าคริปโตทุกอย่างเหมือนกัน เขามีกลยุทธ์การลงทุนที่แตกต่างออกไป มาร์คเนี่ยมองว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำหรับรักษามูลค่า และเป็นทางเลือกที่ดีกว่าทองคำ แต่ Ethereum เป็นแพลตฟอร์มที่มีประโยชน์ใช้สอย Dogecoin เองก็เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่เข้าใจง่ายสำหรับมาร์คนะครับ โดยทีม Dallas Mavericks ที่มาร์คถือหุ้นอยู่เนี่ยก็รับชำระเงินด้วย Doge สำหรับการซื้อสินค้าแล้วก็ตั๋วเข้าชมเกม คนถัดมานะครับคือ Ray Dalio ผู้ก่อตั้งกองทุน Bridgewater และผู้เขียนหนังสือดังๆ อย่าง Principle และ The Changing World Order ที่การประชุม World Economic Forum ณ เมืองดาวอสในเดือนมกราคมปี 2020 นะครับ เขาได้ให้ความเห็นว่า Bitcoin เนี่ยไม่มีประสิทธิภาพทั้งในฐานะสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและเครื่องมือรักษามูลค่า เนื่องจากมีความผันผวนที่สูงเกินไป แต่ในปลายปีเดียวกันนะครับ เรย์ก็ได้เริ่มเปิดใจให้กับ Bitcoin เล็กน้อย โดยบอกว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่น่าสนใจคล้ายกับทองคำ แต่ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังคงชอบทองคำมากกว่านะครับ
So I look at it as an alternative gold.
แต่ในวันที่เขาเปลี่ยนฝั่งมาเชียร์ Bitcoin จริงๆเนี่ยคือเดือนมกราคมปี 2021 ครับ เขาได้เผยแพร่บทความในหัวข้อ What I Think of Bitcoin และยกย่องว่า Bitcoin เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่ง แต่เขาก็ไม่ได้อวย Bitcoin เพียงอย่างเดียวนะครับ เขาก็ได้เตือนด้วยว่าความเสี่ยงของ Bitcoin คือความสำเร็จของตัว Bitcoin เอง เพราะหาก Bitcoin ประสบความสำเร็จมากเกินไป รัฐบาลต่างๆ จะเริ่มเข้ามาควบคุม Ray Dalio ได้รับการยอมรับและยกย่องว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งโลกพันธบัตรนะครับ ซึ่งเขาได้เตือนแล้วเตือนอีกเกี่ยวกับวิกฤตหนี้และการเสื่อมค่าของเงิน fiat ที่กำลังจะมาถึง เรย์ก็เลยแนะนำว่าควรมีทองคำหรือ Bitcoin ไว้อย่างน้อย 15%ในพอร์ตนะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากวิกฤตหนี้ และอีกคนหนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนเคยด่า Bitcoin แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจกลับมาเชียร์ก็คือเควินโอเลียรี่นะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อ Mr. Wonderful จากรายการ Shark Tank เควินเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้จากการก่อตั้งบริษัทเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับที่ชื่อว่า SoftKey แล้วก็ขายต่อให้ Mattel ไปได้ 4,200 ล้านดอลลาร์ ในเดือนพฤษภาคมปี 2019 นะครับ เควินเรียก Bitcoin ว่าเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์ เหตุผลหลักของเขาเกิดจากประสบการณ์จริง เขาลองทำธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ในสวิตเซอร์แลนด์โดยใช้ Bitcoin นะครับ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ปัญหาคือความผันผวนของราคาและความไม่เต็มใจของผู้รับที่จะยอมรับความเสี่ยงโดยไม่มีการป้องกันนะครับ แต่แล้วเควินก็อธิบายเหตุผลที่เขาเปลี่ยนมุมมองต่อ Bitcoin อย่างตรงไปนะครับว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ Bitcoin นั้นเปลี่ยนไปมากๆ ซึ่งสำหรับเควินแล้วข้อเท็จจริงที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับจากหน่วยงานกำกับดูแล เมื่อรัฐบาลของประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างแคนาดา สวิตเซอร์แลนด์ และออสเตรเลีย เริ่มสร้างกรอบการกำกับดูแลคริปโต เขามองว่านี่คือสัญญาณว่าสินทรัพย์ประเภทนี้กำลังจะถูกกฎหมายและลดความเสี่ยงจากมุมมองของรัฐบาลนะครับ
But what we're missing is policy.
When we get policy and the regulator regulates, that's not a negative thing. The spigots of capital are going to flood into this sector like you've never seen.
การลงทุนของเควินเริ่มต้นอย่างระมัดระวังด้วยการจัดสรรพอร์ตการลงทุนเพียง 3%ใน Bitcoin แต่หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเป็น 19%นะครับในสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตที่หลากหลาย กลยุทธ์ของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่การซื้อโทเค็นนะครับ เขายังเป็นผู้ที่เชื่อมั่นอย่างยิ่งในการเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนระบบนิเวศทั้งหมด อย่างเช่นแพลตฟอร์มอย่าง Coinbase แล้วก็ Robinhood แต่แล้วครับเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องทดสอบความเชื่อมั่นของเควินก็เกิดขึ้น นั่นคือการล่มสลายของ FTX นะครับ ซึ่งเขาได้รับเงินเกือบ 18 ล้านดอลลาร์จากข้อตกลงในฐานะโฆษกของ FTX เมื่อ FTX ล่มสลายเนี่ยเควินสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมดของเขาไปนะครับ และแม้จะมีหลักฐานเกี่ยวกับการฉ้อโกงของแซม แต่เควินก็ยังปกป้องผู้ก่อตั้ง FTX โดยเรียกแซมว่าเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่ฉลาดที่สุดที่เขาเคยเจอ และแม้จะสูญเสียเงินลงทุนและชื่อเสียงอย่างมหาศาลนะครับ เควินก็ยังคงเป็นผู้สนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโตของความเรื่องราวของบุคคลทั้ง 6 คนนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่น่าทึ่ง นั่นคือการที่ Bitcoin เปลี่ยนจากเทคโนโลยีที่ถูกมองว่าเป็นเพียงความสนใจเฉพาะกลุ่ม เป็นเครื่องมือสำหรับการฟอกเงินของอาชญากร กลายเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก
$1. Buy some Bitcoins, put it in a goddamn wallet.
แต่ในขณะที่หลายคนเปลี่ยนใจมาสนับสนุน Bitcoin นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนดังและนักลงทุนระดับโลกอีกหลายคนที่ต่อต้าน Bitcoin อยู่ ถึงแม้ว่า Bitcoin จะผ่านร้อนผ่านหนาวและพิสูจน์ตัวเองในการเป็นสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนแล้วก็ตาม ก่อตั้งอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ตำนานนักลงทุนเนี่ย โดยในปี 2018 บัฟเฟตต์ได้เรียก Bitcoin ว่าเป็นยาเบื่อหนูแบบยกกำลังสอง บัฟเฟตต์ให้เหตุผลว่าถ้าเกิดคุณซื้อสิ่งที่ไม่สร้างผลผลิตอะไร คุณก็แค่หวังว่าจะมีคนมาซื้อจากคุณในราคาที่สูงกว่าตามหลัก Greedy Fool Theory นะครับ
Now, if you told me you owned all of the Bitcoin in the world and you offered it to me for $25, I wouldn't take it because what would I do with it? I have to sell it back to you one way or another. I mean, maybe I have the same people, but it isn't going to do anything.
แต่ที่ทำให้เรื่องนี้ตลกนะครับ ก็คือ Berkshire Hathaway เนี่ยกองทุนของบัฟเฟตต์ได้มีการลงทุนใน Nu Holding ธนาคารดิจิทัลของบราซิลที่ให้บริการเกี่ยวกับคริปโต และทีนี้พอมีคนไปถามบัฟเฟตต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็ตอบว่าเราไม่ได้ซื้อยาเบื่อหนู แต่แค่ซื้อธุรกิจธนาคารที่เติบโตแรง ที่บังเอิญให้บริการคริปโตด้วยเท่านั้นเองครับ คนถัดมาก็คือปีเตอร์ชิฟนะครับนักลงทุนที่โด่งดังจากการทำนายวิกฤตการเงินในปี 2008 ได้อย่างแม่นยำ โดยเขาวิจารณ์ Bitcoin มาตั้งแต่ปี 2013 เลยนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ Bitcoin ยังซื้อขายกันที่ราคา 100-1,200 ดอลลาร์ ในตอนนั้นเขาบอกว่า Bitcoin เป็น Tulip Mania 2.0 นะครับ และยังบอกว่า Bitcoin มันใช้งานจริงไม่ได้ มันทั้งช้า แพง แล้วก็ผันผวนเกินไป
Bitcoin is not a store of value because it has no value to store. What
โดยเขาเอาไปเปรียบกับทองคำนะครับว่าทองคำมีประวัติศาสตร์ 5,000 ปี มีการใช้งานในอุตสาหกรรมและเครื่องประดับ และ Bitcoin ล่ะมีอะไร มันก็แค่โค้ดคอมพิวเตอร์ ที่น่าสนใจคือปีเตอร์บอกว่า ทองคำน่าจะเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ดีที่สุดที่จะนำมาทำเป็นโทเค็นนะครับ แสดงว่าเขาเองก็ไม่ได้ต่อต้านบล็อกเชนนะครับ แต่ต่อต้าน Bitcoin ที่จะมาแย่งตำแหน่งของทองคำเนี่ยคนต่อมาก็คือไมเคิลเบอร์รี่นะครับ นักลงทุนอีกคนหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงจากตอนวิกฤตการเงินในปี 2008 ซึ่งเรื่องราวของเขาก็ถูกนำมาสร้างเป็นหนังเรื่อง The Big Short นะครับ ไปลองหาดูกันได้ จริงๆเบอร์รี่ไม่ได้ด่า Bitcoin ตรงๆนะครับ แต่เขาจัดให้มันอยู่ในกลุ่มการลงทุนแบบเก็งกำไรในยุคฟองสบู่ และเขาก็เตือนว่าพอฟองสบู่แตกทุกอย่างก็จะร่วงพร้อมกันหมด ตอนกลางปี 2021 นะครับ ตอนที่ Bitcoin และตลาดคริปโตยังอยู่ในช่วง bull run ไมเคิลเบอร์รี่ก็ได้ออกมาเตือนว่าสุดยอดแห่งการล่มสลายระดับตัวแม่เนี่ยจะพุ่งเข้ามาในตลาดคริปโต ซึ่งหลังจากนั้นสักพักตลาดคริปโตก็เข้าสู่ช่วงตลาดหมีจริงๆนะครับ หลายบริษัทต่างล้มละลายกันเป็นพรวน และในตอนที่ FTX ล้มละลายนะครับ เบอร์รี่ก็ทวิตว่าคิดเอาไว้แล้วว่าเวลาของทองคำจะมาถึง หลังจากที่เรื่องอื้อฉาวของคริปโตลุกลามบานปลาย ซึ่งเขาก็โฟกัสที่การลงทุนในทองคำนะครับ แต่หลังจากนั้นเขาก็ลบทวิตนั้นไปนะครับ แถมยังลบ account Twitter ของตัวเองออกไปเลยด้วยเกิดนับตั้งแต่วันที่ FTX ล้มละลายมาจนถึงวันนี้ ทองคำก็เด้งขึ้นมา 110%นะครับ แต่ในขณะที่ Bitcoin เด้งขึ้นมา 660%ซึ่งเบอร์รี่ก็ไม่ได้ทำนายผิดทั้งหมดนะครับ อย่างน้อยทองคำก็เด้งขึ้นมาตั้ง 2 เท่า แต่แค่ Bitcoin เด้งขึ้นมาเยอะกว่าแค่นั้นเองติดนี่ทุกวันนี้ทั้ง 3 คนก็ยังคงยืนยันในจุดเดิมนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตที่ปัจจุบันอายุ 94 ปีแล้ว ยังคงเป็นนักลงทุนที่ทรงอิทธิพล แต่คำวิจารณ์ของเขาเกี่ยวกับ Bitcoin ตอนนี้กลายเป็นคำพูดของคนรุ่นเก่าในสายตาคนรุ่นใหม่ไปแล้วปีเตอร์ชิฟในตอนนี้ก็โดนเอาชาวคริปโตไปทำเป็นมีมกันนะครับ ยิ่งเขาด่า Bitcoin มากเท่าไหร่ราคามันก็ยิ่งขึ้น ส่วนไมเคิลเบอร์รี่ก็ดูเหมือนจะเลิกวิจารณ์ Bitcoin ไปนะครับ แต่ก็ยังคงเตือนเรื่องฟองสบู่ในระบบการเงินทั้งหมดอยู่ไปได้ ยังมีคนดังอีกมากนะครับที่เคยด่า Bitcoin หรือออกมาประกาศว่า Bitcoin ตายแล้ว ซึ่งเว็บไซต์ 99 Bitcoin ก็ได้มีการจดบันทึกไว้นะครับว่ามีใครเคยด่า Bitcoin หรือว่าบอกว่า Bitcoin ตายไปแล้วบ้าง Bitcoin เคยถูกบอกว่าตายแล้วมาตั้งแต่สมัยที่ยังราคาแค่ 0.23 ดอลลาร์นะครับ จากทั้งสื่อชั้นนำทั่วโลก นักเศรษฐศาสตร์ระดับรางวัลโนเบล นักลงทุนชื่อดัง และแม้กระทั่งรัฐบาลหลายประเทศ รวมๆแล้วมีคนดังบอกว่า Bitcoin ตายแล้วมา 477 ครั้งนะครับในปัจจุบัน และในอนาคตก็คงมีครั้งที่ 478 แน่นอน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะมาเพิ่มสถิติตรงนั้น สุดท้าย Bitcoin ก็ยังยืนหยัดมาได้ การถูกประกาศว่า Bitcoin ตายแล้วไม่ได้ทำให้ Bitcoin อ่อนแอลง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง วันนี้ Bitcoin ไม่ใช่แค่ทองคำดิจิทัลอีกต่อไป แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกการเงินเก่าและใหม่ และเรื่องราวของคนเหล่านี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของเราคอย สามารถเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ที่กลุ่ม Facebook หรือ Discord Degen Clan ลิงก์ใน description ครับ และขอฝากหนังสือ Digital Asset 101 กดในตะกร้าได้เลยครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจโลกคริปโตได้ฟังกันด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ใน Behind The Crypto Podcast ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ